สวัสดีครับ อยู่ช่อง MBT นะฮะ คลิปนี้ครับเรามาอยู่กันที่นี่ครับ อู่ช่างน้อยสิบล้อซิ่ง มั่นใจว่าถ้าใครดูคลิปช่องผมนะครับ ต้องเคยได้ยินชื่ออู่นี้แน่นอนฮะ นี่ครับกับช่างน้อยนะฮะมาดูผลงานช่างน้อยอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นี่ก็จะเป็น 12 ล้อแคระนะครับ 12 ล้อแท่นเตี้ย ก็จะเป็น Hino FC Dominator FC9J 210 แรงม้านะครับ คันนี้นี่เครื่องเกียร์เดิมๆครับ แต่ช่วงล่างนี่ไม่เดิมแล้วตุกติกเรียบร้อยนี่ฮะ เครื่อง Hino J05E 210 นะครับ เกียร์เดิมเดินหน้า 6 สปีดนะ ซึ่งคันนี้นี่ช่างน้อยจัดการรังสรรค์ไว้แบบติดมาก ช่างน้อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ว่าเลยครับ
คันนี้นี่ งบประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ประมาณ500,000ครับทะเบียนด้วย
ประมาณ 500,000 ทะเบียนด้วย
เป็นเสร็จเลยประมาณ500,000ครับ
ถ้าเกิดต่อกระบะแล้วก็ใส่ได้เต็ม30 ตันเหมือนกัน
คันนี้ได้30 ตันอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นเขานับตามเพลาครับผม
อืม
10 ล้อ12 ล้อ30 ตัน
ครับ
10 ล้อ25 ตันครับ8 ล้อ21
อืม
ตันเรื่องทะเบียนจัดการให้เรียบร้อยเลยครับ ไม่ต้องห่วงเคลื่อนแบบสองครั้ง
ครับ
จาก6 ล้อเป็น10 ล้อแล้วก็จาก10
ครับ
ล้อเป็น12 ล้อ
อ๋อ ต้องสองครั้ง
ใช่ครับ
อ๋อ
คันนี้ทำไปโชว์
แล้วช่วงล่างนี่ใช้ของอะไรบ้างครับช่วงล่าง
ใช้ช่วงล่างของ Hino ทั้งหมดครับ
Hino ทั้งหมด
ครับผม
ก็คานหน้านี่ก็ต้องยกใหม่หมดเลยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนขาหน้าใหม่หมด
ครับ
ช่วงล่างนี่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับ
ครับ แล้วก็ข้างหลังนี่มันก็ของสิบล้อจะปกติ
ของเป็นของแท่นเตี้ยของ10 ล้อเลยครับผม
ครับ
ก็เอา จาก เกาญี่ปุ่นครับ
เดิมๆมานี่มันเป็น6น็อตไหมครับ หรือว่า
เดิมๆเป็น6น็อตครับแล้วก็ตัวนี้ดัดแปลงใหม่ให้เป็น8น็อตครับแล้วก็เปลี่ยนน็อตล้อใหม่หมดเลยทั้งคันครับ
อ๋อ ครับ อ
กระทะอลูมิเนียมทั้งทุกลูกครับ11เส้นเอ้ย13เส้น13ลูกเปลี่ยนกระทะอลูมิเนียมทั้งหมด
ืม รวมแรงอะไรด้วย
ใช่
แล้วคัสซีล่ะครับว่าอันนี้มีทำอะไรบ้างคัสซี
คัสซีก็ต้องต่อครับจาก
จัดการยังไง ครับ
เดิมมัน6 เมตร 60 แล้วก็ต่อคัสซีเป็น7
ครับ
เมตร 40ครับ
อืม
เจ้าของต้องการ7 เมตร 40 เดิมๆเลยจะมาทำ8
อืม
ล้อ
เป็นใจด้านหลัง
ใช่เปลี่ยนใจครับเปลี่ยนใจ ก็เลยถามผมว่าทำ12 ล้อได้ไหม
ครับ
ถ้าทำ12 ล้อได้ก็ทำเพราะว่า ไม่อยากให้เหมือนใคร8 ล้อเยอะแล้ว
จริง ไม่เหมือนใครจริงๆ
เยอะมากครับแต่เยอะ
ใช่ คันนี้เขาเอาไปบรรทุกอะไรครับคันนี้
เจ้าของเป็นเจ้าของมังคุด
อ๋อ
อยู่ที่จันทร์ครับ
ผลไม้
รถจันทร์
อืม
รถจันทร์แต่เขามีแผงมังคุดอยู่ที่ชุมพรด้วย
อ๋อวิ่งไกลด้วย
ชื่อเฮียหมู
อืม
แต่ไม่เคยเจอหน้านะ
อันนี้ส่งไปวันชัยต่อใช่ไหมครับ
ต่อกระบะอูนชัยครับ
จะว่าไปนี่ถ้าเกิดงานลุยๆเนี่ยมันสเปคนี้มันไหวไหมครับสมมติเป็นทำดำ
อ๋อไหวครับอันนี้เป็นสองเพลาครับเขาสั่งให้ทำสองเพลาเพื่อที่ว่าจะเข้าหน้างานรถเข็นตะกร้าอย่างเดียวเข้าในสวน
ไหว อ๋อในส่วนด้วย
ใช่คันนี้ก็เลยทำสองเพลา
อืม
ปกติจะทำเพลาเดียวรถหลังถนนแต่คันนี้ทำสองเพลาครับเพื่อการที่ว่าเราจะเข้า
ใช่
ลุยหน้างาน
ครับ
ลุยหน้างานในสวนจะได้ดีกว่าเดิม
อืม
เพราะมันเป็นสองเพลา คันนี้ทำไปเพื่อที่จะเข้าในสวนอย่างเดียวไม่ได้ว่าวิ่งล่องมากมาย
ใช่ อืม อืมอ๋อเน้นในส่วนเป็นหลักๆเลย ก็ถือว่า
เน้นโชว์มากกว่า
<laughs> โชว์
เน้นโชว์คันนี้เดี๋ยวต้องใส่โช้คหลังเพิ่มอีก
อ๋อไปช่วงหลังอีก
เพราะเก็บรายละเอียดอีกเยอะครับ
อ๋อ
เพราะนี่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เก็บงานยังไม่เรียบร้อยเลยบอกจะถ่ายพี่เล็กโทรมาบอกจะถ่าย รีบทำให้ก่อน
ช่างเล็ก
เพราะต้องเก็บรายละเอียดอีกเยอะเพราะยังไม่เรียบร้อยเพราะส่งงานไม่ได้
อ๋อช่างเล็กโทรมาบอกว่าเร็วๆนี้จะมี12ล้อเตี้ยออก ไปมาอู่ช่างน้อย
ครับ
ไหนไหนก็ได้คุยกับช่างแล้ว โชคหลังนะโชคหลังตรงที่ว่าใส่ตรงแผ่นหลังเขาใส่เพื่ออะไรครับ
โช้คหลังใส่เพื่อเวลาวิ่งแล้วเจอลูกหน้ามันจะสับไงสับปัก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 ถ้าเราใส่โช้คไปปุ๊บมันจะช่วยซับแรงสับตรงนั้นได้เยอะเลย
ครับ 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 อ๋อ
ขนาดวิเตอร์34พวกนี้ใส่เกือบหมดอะครับ
อืม
เพราะว่าผมทำตัวรัดสแลกรัดเลยสแลกรัดกับ เสื้อเผาเพื่อที่ไม่ออกถ้าออกแล้วอะมันจะทำให้เสื้อเผาหลังคด
ครับ
มีคดมาแล้วเพราะว่าวิเตอร์มันเป็นแค่สี่เหลี่ยมเพลาตามเส้นเดียว
อืม อืม อืม
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากมายก็ ทำ <laughs> ไม่ทัน <laughs> ต้องบอกงี้ทำไม่ทัน
โอ้
มา ช่างมันน้อย
อ๋อ
<laughs>
โอ้แต่ว่า
ทำตามคิว
อืม
ครับ
แต่ว่าที่ว่าเด็ดๆนี่สายใต้ก็มาจากพี่เยอะเลยนะ
ก็ส่วนมากก็สายใต้ก็จะอยู่ตรงนี้เยอะครับ
ใช่อย่างเมื่อก่อนก็ที่ว่าสิบล้อแท่นเตี้ยละล้อหน้าใหญ่หลังเล็กเมื่อก่อน
ใช่ครับก็เป็นคนริเริ่มคนแรกครับ คนแรกๆที่ทำ
แรกๆที่ทำนี่เพราะอะไรครับที่ว่าที่ทำแรก
แรกๆที่ทำก็สมัยก่อนทำรถภูเก็ตก่อนครับรถภูเก็ต
อืม
บรรทุก5 เมตร 5คันนี้บรรทุกไม่ไหวไง
ครับ
ต้องการน้ำหนักเพิ่มก็เลยมายัดแท่นเตี้ยสมัยก่อนรถจะอยู่ที่เท่าไหร่5 เมตร 50พอ5
ครับ
เมตร 50ปุ๊บยัดแท่นเตี้ยไม่สวยพอยัดแท่นเตี้ยไม่สวยก็มายืดกระตีกัน เปลี่ยนกระบะกระบะเก่าแล้วเปลี่ยนกระบะใหม่
อืม
ก็เลยกระแสมันก็เลยมาแล้วก็น้ำหนักมันเลยเยอะแม่ค้าพ่อค้าชอบใครๆก็ได้จักได้น้ำหนักเยอะ
อืม
แต่ว่าการที่ตอบโจทย์ให้ลูกค้ามันก็ต้องมี
เมื่อก่อนพอใครเริ่มคันแรกครับเมื่อก่อน
ใครเริ่มคันแรก ต้องยกผลประโยชน์ให้พี่ โกทำอยู่อู่ อะไรว่ารุ่งเรืองกิจรุ่งเรืองมั้ง
อ๋อ
พี่โก
ครับ
รถวิ่งภูเก็ตแต่ผมไม่ได้ทำนะ
ครับ
มาทำคันแรกก็คือของที่อันรักไทยภูเก็ต
รักไทยอ๋อ
ใช่รักไทยภูเก็ต คันแรกเลยรักไทยภูเก็ตครับ
คันนั้น เป็นรุ่นอะไรครับ
FC 9J
โอ้
คันนั้นวิ่ง FC 9J คันนั้นวิ่งถึง2 ล้านโลนะ
โห2 ล้านโลแล้ว
ใช่ครับ FC 9J 2 ล้านโลแต่ตอนนี้เปลี่ยนเครื่องแล้ว ขายไปเรื่อยๆเจ้าของ <laughs> ทำก็ หลายคันแต่ก็ <laughs> บอกไม่ถูกว่า
ทำหลายคันมากนะ
เดือนหนึ่งทำออกหลายคันครับต่อเดือน ต่อเดือน ต้องบอกว่าต่อเดือนนะ
เห็นแต่ละอู่แต่ละอู่นี่เห็นผลงานช่างน้อยได้แบบ ไม่ขาดสายเลยแหละ
ก็อยู่พวกกันทั้งนั้นครับพวกวงการมันแคบ
ใช่
วงการรถบรรทุกมันแคบ
ใช่
ก็ไปไหนมาไหนก็รู้จักกันเกือบหมด
ใช่ โอเคติดต่อเบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
ก็ เบอร์โทรก็
ครับ ครับ
0895485098 ครับ
ครับผม
อู่ช่างน้อยสิบล้อซิ่งครับ
นี่ฮะเรามาดูสภาพเต็มคันกันนะฮะ เดิมๆจากศูนย์นะครับเดิมๆมาสภาพนี้เลยทุกคนนี่ เดิมๆมาก็สภาพนี้เลยครับ อันนี้คือเดิมๆมาจากโรงงานเลยเนี่ยจากศูนย์เลย นะ ก็โอ้โหมาไกลมากทุกคนนี่ จากสภาพเนี้ยสภาพแบบ6 ล้ออย่างเงี้ยมาสภาพเป็น12 ล้ออย่างเงี้ยโอ้โหมาแบบโคตรไกลเลย นี่ฮะผลงานคนไทยนะครับช่างเมืองไทยนี่ไม่แพ้ชาติไหนจริงๆเลยนะ คันนี้นี่ก็ FC อินโดนีเซียนะครับ น่าอินโดนะรู้สึกว่าติดตามอยู่นะ Hino FC Dominator 500 ครับ FC 9J เครื่องยนต์ Hino J05E 210 แรงม้านะครับเกียร์เดิม คัสซีก็ยืดนะครับเป็น7 เมตรกว่าตามที่ช่างน้อยได้บอกไว้เลย นะ นี่ฮะ แล้วก็นี่ครับ ขาหน้านะฮะ ล้อมีเนียมทั้งหมด13 ใบ สองหัวยิงครับ หม้อลมเบรก ถังน้ำมันเดิม200 ลิตรนะ คัสซีก็ซับใหม่นะครับ ซับตั้งแต่ท้ายมาจนถึงหูแหนบตรงนี้ ช่วงล่างนะฮะ ตามที่ช่างน้อยได้บอกเลยก็ยังเป็น2เพลาอยู่ยังไม่ได้แปลงนะครับซึ่งปกติที่เขาแปลงเนี่ยก็จะเป็น เอาเพลาหลังมาใส่เพลาหน้าแล้วก็ไอ้เพลาหน้าเนี่ยเอาไว้หลังแต่ว่าควักเครื่องในออกควักไส้ในออกนะครับ ตามปกติที่เขาแปลงกันนะ ล้อมิเนียมนะฮะล้อมิเนียมทั้ง13ใบเลยรวมล้ออะไหล่ด้วย ล้ออะไหล่ก็มิเนียมแล้วเนี่ย สุดจีซึ่งน้ำหนักก็ลดไปได้โคนะครับ เวลาบรรทุกเข้าตาชั่งขนส่งก็ได้30ตันนะ นี่สองเพลานะครับ เดิมๆมาก็อย่างที่ช่างน้อยว่าก็ยังเป็น6น็อตนะครับแต่ว่าก็เอามาดัดแปลงเป็น8น็อตแน่นอนว่าจะได้เรื่องระบบเบรกที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ระบบเบรกใหญ่กว่า เบรกรู้สึกว่าผ้าเบรกจะใหญ่กว่าประมาณ 1-2 นิ้วนี่แหละครับซึ่ง ประสิทธิภาพการเบรกนะดีกว่าแบบพกน็อตนะครับเขาถึงนิยมกันนะฮะเพราะว่าการเบรกอะไรมันหนึบกว่าแน่นกว่านะครับ นี่ครับถังลมฮะถังลมจาก ช่างเล็กบางแพ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวท็อป จากทางอู่ช่างเล็กเลยนะ4ถังครับ4ถังเรียงงี้นะ งานตัวท็อปของช่างเล็กเลยเนี่ย อันนี้ก็มาแนวแบบ เบรกแห้งไงนะ มองเผินๆก็นึกว่าเบรกแห้งนะครับ ก็จะมาแนวคล้ายๆ ISUZU 36เนาะ36เขาก็จะ วางถังเรียงประมาณเนี้ย36เขาจะแบบ วางถังไว้3ลูกนะแล้วก็รู้สึกว่าจะเว้นไว้หลังลูกประมาณนั้นเนาะถ้าเป็น360อะ กันโคลงอันนี้ก็จะ อยู่ทั้งคันหน้าและคันหลังเลยครับในตำแหน่งล้อหน้านะ อยู่ข้างหน้าคันหลังแล้วก็เดี๋ยวช่างน้อยว่าเดี๋ยวก็จะมีโช้คกันสับอีกไว้ตรงเพลาหลัง เนี่ยฮะ วงการรถบรรทุกบ้านเรานะครับก็มีอะไรเด็ดๆให้ชมได้อยู่เสมอจริงๆนะมีอะไรเซอร์ไพรส์ได้ตลอดจริงๆนะโอ้โห ในที่สุดมันก็เกิดสักทีครับ12ล้อแท่นเตี้ย ถามว่าเครื่องไหวไหม เครื่องไหวไหมเดี๋ยว ผมว่าต้องมีคำถามนี้แน่นอนก็น่าจะไหวอยู่นะครับ เอาไปตุกติกระบบกล่องนิดหน่อยก็วิ่งโอเคอยู่นะ ยิงถ้าได้5สูบไปจี๊ดเลยนะ <laughs> แต่ว่าก็เครื่องเดิมก็โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวต้องลองใช้งานดูอีกทีเนาะ ระบบเบรกนี่ ที่ว่า2หัวยิงนี่ช่างน้อยว่าเดี๋ยวเจ้าของรถเอาไป วิ่งงานดูก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้ายังไงเดี๋ยวมา เพิ่มเสริมไปอีกที ตอนนี้นะครับเราก็จะ มีบริการใหม่นะเป็นบริการจัดหารถบรรทุกไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองหรือว่าจะเป็นรถประกอบคัสซีจากญี่ปุ่นนะครับก็เผื่อใครยังไม่มี ร้านในใจเนาะบอกผมได้เลยนะครับราคาก็พิเศษนะซึ่งเวลาเขาแปลงช่วงล่างเนี่ยเขาจะเอาราคาแปลงช่วงล่างแล้วก็ราคาที่ว่าต่อกระบะอะไรทั้งหมดเนี่ยเป็นราคารวมแล้วก็จัดไฟแนนซ์เดียวแล้วก็เราก็สามารถดาวที่สูตรได้เลยแล้วก็ออกมานะรถออกมาจากมาวิ่งงานเลยได้เลย ก็ถ้าใครสนใจ ISUZU นะครับ รถบรรทุก ISUZU หรือว่าจะเป็น รถบรรทุก Hino นะครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มีศูนย์ในใจนะครับหรือว่าจะเป็นรถนอกจากญี่ปุ่นนะไม่ว่าจะเป็น S700 นะครับ10ล้อใหญ่หรือว่าแท่นเตี้ยนะครับเรามีหมดเลยนะ เมก้านอกก็มีครับ บอกเลยขอให้ อยากได้อย่างเดียวแหละมีให้หมดเลยนะ ก็เบอร์โทรตรงใต้คลิปได้เลยครับ ทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ก็ 098 560 2171 นะครับชื่อแอดนะฮะผมชื่อแอด โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับผลงานดีๆสวย ช่างเมืองไทยนะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ